Hello everyone, how are you today? Welcome to English class. สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูแอมนะคะมีคำศัพท์หนึ่งที่น่าสนใจมาให้นักเรียนรู้จักนะคะ ก็คือคำว่า family tree นะคะ family tree คืออะไร ไปดูกันเลย คำว่า family tree นะคะ family tree คำนี้นะคะ แปลว่าแผนผังครอบครัวนะคะ ก็คือการบอกลำดับขั้นนะคะ ขั้นปู่ย่า ขั้นพ่อแม่จนถึงขั้นตัวนักเรียนเองนะคะ ว่ามีใครบ้างในครอบครัวนะคะ มีใครบ้างในแผนผังนะคะ ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับประโยคในการถามสมาชิกในครอบครัวนะคะสมมุติว่าครอบครัวนักเรียนนะคะ มีจำนวนเท่านี้ โดยประโยคที่ใช้ถามก็คือ How many people are there in your family? How many people are there in your family? นะคะ สมาชิกของเธอนะคะ สมาชิกของคุณเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะคะ ถ้าเกิดว่าในที่นี้มีทั้งหมด 4 คนใช่ไหมคะ รวมตัวนักเรียนด้วย ก็ตอบว่า There are four people in my family. มี 4 คนนะคะ สมาชิกในครอบครัวฉันมี 4 คน ถ้ามีก็คือตรงเนี้ยมีมากใส่จำนวนลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะทีนี้คุณครูจะพาไปดูครอบครัวของซาร่านะคะ ตรงนี้นะคะมีก็คือตัวฉันผู้หญิงคนนี้นะคะ ชื่อซาร่านะคะ คุณครูจะพาไปรู้จักแผนผัง ขอแนะนำตัวละครก่อนนะคะ ว่ามีใครชื่ออะไรกันบ้างนะคะอ่ะคนนี้ชื่อแนนซี่นะฟิลิปนะคะโดราอดัมแดเนียล เอมมา อีริก วิลเลียม เฮเลน โรเบิร์ต แจ็ค จอห์น ซาร่า คลาร่า อารันนะคะคุณครูจะให้นักเรียนมาดูข้างบนสุดก่อนนะคะอ่ะแนนซี่กับฟิลิปนะคะแต่งงานกันนะคะก็มีลูกออกมา2คนก็คือแดเนียลกับเอมม่านะคะต่อมาฝั่งนี้บ้างนะคะโดรากับอดัมนะคะแต่งงานกันนะคะมีลูกด้วยกัน3คนก็คืออีริกนะคะวิลเลียมแล้วก็เฮเลนนะคะทีนี้เอมม่านะคะกับอีริกเนี่ยแต่งงานกันนะคะมีลูกออกมาทั้งหมด3คนนะคะชื่อแจ็ค จอห์นแล้วก็ซาร่าฝั่งนี้นะคะ เฮเลน โรเบิร์ตนะคะ แต่งงานกันนะคะ มีลูกออกมา2คนก็คือคาร่าแล้วก็อลันนะคะ ทีนี้ วิธีการอ่าน ลำดับขั้นนะคะ วิธีการอ่านว่าใครเป็นอะไรนะคะ ก็คือโดยยึดตัว me ก็คือตัวฉันตรงนี้นะคะ ซาร่าเนี่ย เป็นมีความสัมพันธ์กับใครบ้างในนี้นะคะมาดูทีละขั้นนะคะ ซาร่านะคะมีพี่ชาย2คนนะคะ แจ็คกับจอห์นนะคะ brother brother ตรงนี้นะคะ มีพี่ชาย2คน ต่อไปขั้นมาตรงนี้นะคะ มีเอมม่ากับอีลิกนะคะ เป็นพ่อและแม่ mother กับ father นะคะ มีแดเนียลนะคะ เป็น uncle เป็นลุงนะคะ ฝั่งพ่อนะคะ ฝั่งพ่อมี วิลเลียมนะคะ เป็นลุง เฮเลน เป็นป้านะคะ แล้วก็โรเบิร์ตนะคะ เป็นลุงเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ uncle นะคะ เขาเป็นน้องพ่อใช่ไหมคะ ก็ต้องเรียกว่า อา นะคะ ส่วน เฮเลนนะคะ ก็เป็นน้องพ่อเหมือนกัน ส่วนโรเบิร์ตก็เป็นน้องพ่อก็เป็นน้าเป็นอาผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็เป็นอาผู้ชาย ต่อไปฝั่งขึ้นไปข้างบนนะคะ ซาร่ามีแนนซี่นะคะ เป็นคุณยายนะคะ แล้วก็มีฟิลิปนะคะ เป็นคุณตานะคะ แล้วก็ มีโดราเป็นคุณย่านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อดัม เป็นคุณปู่นะคะ ลงมาข้างล่างตรงนี้นะคะ เฮเลนกับโรเบิร์ตใช่ไหมคะ แต่งงานกัน ก็มี ลูกออกมา2คนนะคะ ชื่อคาร่าแล้วก็อลันนะคะ ซึ่งสองคนนี้นะคะเป็น cousin นะคะ cousin เป็นลูกพี่ลูกน้องกับซาร่านั่นเอง วิธีการดูคุณครูก็ได้แนะนำไปแล้วนะคะ ก็คือดูจาก me ตรงนี้นะคะ ตัวเราตัวฉันเป็นหลักนะคะ แล้วก็ดูความสัมพันธ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ว่าใครเป็นอะไรกับเรานะคะ ทีนี้คุณครูนะคะ จะให้นักเรียนลองมาฝึกเขียนแผนผังครอบครัวของตัวนักเรียนเองนะคะ ว่ามีใครบ้างนะคะ โดยวาดรูปนะคะ My Family Tree นะคะ ในหน้าที่ 13 นะคะ ให้แค่วาดรูปข้างบนเฉยๆนะคะ ข้างล่างที่เป็นเส้นบรรทัดไม่ต้องเขียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเกิดใครยัง สงสัยอยู่ว่าจะวาดอย่างไรใส่ความสัมพันธ์อย่างไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะไปย้อนดูต้นคลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ That's all for today ค่ะ สวัสดีค่ะ